วิธีแอบดูอนาคตล่วงหน้าสัก 3 ข้อค่ะ วันนี้หน่อยนำ trick เล็กๆของอับราฮัมฮิกนะคะผู้นำด้านจิตวิญญาณมาให้ทุกคนได้ลองไปเช็คดูนะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะชอบใช่ไหมคะว่าอนาคตของเรามันจะเป็นยังไงนะคะ ข้อที่ 1 คือ อะไรก็ตามที่เราคิดอยู่ในหัวนะคะ แล้วเราเฝ้าคิดถึงมันเนี่ยมันกำลังฉายภาพเป็น preview นะคะเหมือนหนัง preview ให้เราเลยว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างนั้นแหละนะคะ เพราะทุกอย่างที่เราคิดมันกำลัง create มันกำลังสร้างนะคะ มันกำลังปูทางให้เราอยู่นะคะ ยิ่งเราไปคิดไปสนใจมันมากๆเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันปูทางให้เราเห็นเร็วเพิ่มมากขึ้นนะคะ ข้อที่ 2 คือให้คุณเช็คง่ายๆค่ะ ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยอนาคตมันจะเหมือนสิ่งที่เราคิดหรือเปล่านะคะ ก็ลองดูว่าสถานการณ์ในชีวิตตอนเนี้ยนะคะ เชื่อไหมคะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นผลพวงจากความคิดในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะนั่นก็ว่าตอนนี้มันเป็นอนาคตของอดีตของคุณ เพราะนั้นเนี่ยลองสังเกตดูว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดไว้ก่อนเนี่ยเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคิดไว้ว่ามันจะเป็นจริง มันก็เป็นจริงแล้วนะคะ เรียกว่าอะไรความคิดย้อนกลับนะคะ ลองเช็คดูนะคะว่าตอนเนี้ยนะคะมันเป็นผลพวงจากอดีตหรือเปล่าอะไรบ้างที่เราเคยคิดไว้แล้วมันเกิดขึ้นนะแล้วข้อที่3นะคะอย่างที่หน่อยพูดไปว่าเมื่อคุณจินตนาการล่วงหน้ายิ่งใส่ความรู้สึกนะคะนึกคิดถึงมันเท่าไหร่นะคะความรู้สึกนั้นแหละค่ะมันก็เหมือนเป็นการปูทางไว้รอให้อนาคตของคุณมันเกิดขึ้นนะคะจิตเราเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ร่างกายเราทำตามอะไรที่เราคิดถึงมันมากๆรู้สึกถึงมันมากๆมันจะมีแรงบันดาลใจให้เราไปทำเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะคิดถึงเรื่องอะไรก็ตามนะคะเรากำลังสร้างอนาคตของเราอยู่ทุกขณะนะคะและอย่าลืมนะคะว่า ทุกอย่างที่มันเป็นอนาคตเนี่ยมันเกิดขึ้น2ครั้งเสมอนะคะอันดับแรกคือเกิดขึ้นในหัวก่อนจินตนาการนะคะและอันดับที่2ก็คือมันจะเกิดขึ้นเป็นความจริงเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะจงสังเกตเฝ้าว่าเราคิดถึงอะไรอยู่นะคะแล้วมันจะเป็นความจริงเป็นอนาคตของเราอย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะความสัมพันธ์นะคะคิดถึงเรื่องดีๆนะคะก็จะเกิดเรื่องดีๆขึ้นนะคะคิดถึงเรื่องไม่ดีนะคะแน่นอนมันจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น ลองสังเกตความคิดตัวเองนะคะนี่คือทริคเล็กๆของอับราฮัมฮิกนะคะเช็คอนาคตล่วงหน้าของเราทุกคนค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่ชอบสัจธรรมของชีวิตกฎแรงดึงดูดนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ ด้านต่างๆในชีวิตนะคะหน่อยสรุปไว้นะคะในคอร์สที่ชื่อว่า50ความลับ
นะคะปลดล็อกชีวิตนะคะ50สัจธรรมปลดล็อกชีวิตนะคะให้ทุกคนได้ไปปลดล็อกนะคะเรื่องที่เราเองก็ไม่รู้มาก่อนนะคะแล้วก็บางทีเรามีความเชื่อผิดๆนะคะอันนี้เรารวบรวมจากผู้นำด้านจิตวิญญาณหลายท่านจากหนังสือหลายๆเล่มนะคะโดยเฉพาะอับราฮัมฮิกนะคะให้คุณได้ไปปลดล็อกกันนะคะก็ ฝากทุกคนไว้ค่ะใครสนใจก็ทักเข้ามาใน inbox นะคะ